สวัสดีครับทุกคนนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับร้าน Tzarbikeshop นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวสเปรย์เคลือบเงานะครับผมตัวนี้สามารถใช้ทั้งชิ้นส่วนยางและพลาสติกเลยนะครับทุกคนตัวนี้ก็จะเป็น ผลิตจากเนื้อซิลิโคนนะครับผมซึ่งคุณสมบัติของมันเนี่ยเวลาฉีดพ่นเข้าไปแล้วก็จะสร้างชั้นซิลิโคนบางๆนะครับผมเคลือบตัวชุดสีของเราอีกทีนึงแล้วก็จะป้องกันนะครับผมไม่ให้สีเราเนี่ยดูซีดจางนะครับผมหรือแตกร่อนได้นะครับทุกคน วิธีใช้ก็ง่ายๆมากเลยนะครับผมให้ทุกคนนะทำการเขย่าขวดก่อนนะครับผม พอเขย่าเสร็จนะครับผมแล้วก็ให้ทำการฉีดพ่นไปในบริเวณที่เราต้องการจะเคลือบเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นสีสเปรย์นะครับผมก็จะสามารถ ใช้งานได้ง่ายมากเลยนะครับทุกคน แล้วก็ทำการเช็ดได้เลยนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับผมคุณก็จะสามารถเคลือบเงารถตัวเองได้แล้วนะครับผมอย่างที่บอกเนาะตัวนี้เป็นเนื้อซิลิโคนนะครับผมสังเกตดูนะมันก็จะเป็น ชั้นฟิล์มบางๆเคลือบที่ชุดสีของเราอีกทีนึงนะครับผมก็ทำให้รถชุดสีของเราเนี่ยดูเงางามเหมือนใหม่ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับสำหรับตัว part ชิ้นงานที่เป็นสีดำเนาะ มันก็จะทำให้ชิ้นงานของเรานะครับผมดูใหม่มากยิ่งขึ้นนะครับทุกคน สำหรับใครนะครับผมที่ก็มองหาตัวน้ำยาเคลือบสีอยู่นะตัวนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะก็ตัวนี้เป็นน้ำยาเคลือบสีจากแบรนด์ CRC MOTO นะครับผมเป็นแบรนด์จากออสเตรเลียเลยนะครับทุกคนงานดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับผมเพียงฉีดและเช็ดออกเนาะก็สามารถเคลือบรถของเราได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่มองหาผลิตภัณฑ์ดูแลรถแบบนี้อยู่นะครับผมลองเอาไปใช้ดูได้นะครับผมเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมทางร้านขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามพร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปของทางร้าน Tzarbikeshop นะครับ